สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ค่ะอยู่กับอาจีค่ะ และอยู่กับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูมฟอร์ด MA สาขาพระราม 4 ค่ะ
ครับผมนัทนะครับจากฟอร์ดพระราม 4 ครับผม
วันนี้ค่ะทาง Ford RMA สาขาพระราม 4 ของเราค่ะ มาจัดบูธกิจกรรมค่ะ ที่งานมินิมอเตอร์โชว์ที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ แล้วก็อยู่กับน้องนัทอยู่กับคันนี้ค่ะ คันนี้รุ่นอะไรคะ
คันนี้เป็นตัว Next Gen Wildtrak นะครับตัว Double Cab ครับผมตัว 4x4 ตัวท็อปกันเลยครับผมสีขาวมุก
อ๋อ ราคาคันนี้เท่าไหร่คะ
อยู่ที่ 1299 ครับแต่ถ้าสีมุกอย่างนี้นะครับต้องเพิ่มไปอีก 10,000 บาทครับ
อ๋อแล้วข้อเสนอสุดพิเศษกับท่านผู้ชมที่อยากจะมารับชมที่บูธของเราล่ะคะ
ข้อเสนอตอนนี้นะครับก็มีใช้เงินออกรถเพียงนะครับ 59,000 บาทครับผมหรือจะเลือกเป็นดาว 25% นะครับดอกเบี้ย 1.99 ครับผม4 ปีครับผม
แล้วก็สามารถมาขอคำแนะนำค่ะ ขอข้อเสนอสุดพิเศษค่ะ กับบูธกิจกรรมของเราที่เดอะมอลล์บางกะปินั่นเองค่ะ งานของเราจัดวันไหนคะ
มีตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนครับ
ตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนค่ะ ใครที่อยากได้ข้อเสนอสุดพิเศษก็สามารถมาสอบถามกับบูธกิจกรรมของเราได้เลยค่ะคันนี้มีข้อโดดเด่นอะไรบ้างก่อนที่จะพาไปอีกหนึ่งคัน
ครับ คันนี้นะครับข้อโดดเด่นตรงที่คันนี้จะเป็นไฟ Matrix LED นะครับสังเกตได้จากด้านหน้านะครับเป็นไฟลักษณะเป็นลูกแก้วนะครับ2ชั้นครับผมมาพร้อมนะครับกล้อง 360 องศาครับ
ค่ะอ๋อได้กล้อง 360 องศาด้วย แล้วก็เป็นไฟที่ไม่เหมือนใครในรุ่น Wildtrak อีกด้วยค่ะ นั่นเองก็คือได้ความโดดเด่นในขับ 4 ไปเลย และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีแอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ค่ะ ที่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือหรือนี่ค่ะสมาร์ทวอทช์นั่นเองค่ะ ก็สามารถเปิดรถล็อกรถโดยที่ไม่มีกุญแจได้เลย แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์โดยที่ไม่มีกุญแจได้อีกด้วยผ่านแค่ระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตเท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการโจรกรรมใดๆทั้งสิ้นค่ะ อยากสอบถามเลย ให้น้องนัทบอกเบอร์โทรศัพท์ค่ะเผื่อลูกค้าไม่มีโอกาสได้เข้ามาที่บูธของเรา
ได้ครับสามารถโทรติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับ 0947431171 ครับผม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมีอีกหนึ่งคันใช่ไหมคะ
ใช่ครับอีกคันโชว์ข้างหลังครับ
เดี๋ยวเราไปรับชมคันต่อไปกันเลยค่ะ และมาต่อกันอีกหนึ่งคันค่ะ กับคันนี้ค่ะ คันนี้รุ่นอะไรคะ
คันนี้เป็น Next Gen Everest นะครับตัวไทเทเนียมครับผมคันที่เอามาโชว์วันนี้เป็นตัว 4x2 นะครับขับเคลื่อน2ล้อครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,704,000 บาทครับ1704ครับ
อย่าเพิ่งไปซื้อหวยนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,704,000 บาทค่ะ ข้อเสนอสุดพิเศษภายในงานของเราก็มีด้วย
ภายในงานนะครับตอนนี้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99 ครับผม
สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหน เรามีไฟแนนซ์บริการให้อีกด้วยค่ะ จนถึงบ้านท่านเลย แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ รถคันนี้ค่ะ ยังอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เราอีกมากมาย นอกจากจะเป็นรถครอบครัวที่น่าใช้แล้ว ช่วงล่างดีแล้ว ยังสามารถพาเราไปตั้งแคมป์ได้อีกด้วยค่ะ ยังมีแอปพลิเคชันค่ะ ที่ใช้งานหาตำแหน่งหาพิกัดตัวรถค่ะ หรืออยากเข้าศูนย์บริการ service ก็ทำได้อีกด้วยค่ะ นอกจากดอกเบี้ย 1.99 เรามีอะไรพิเศษให้กว่านี้ไหมคะ
พิเศษนะครับ หรือว่าลูกค้าอยากใช้เงินออกรถน้อยนะครับ คันนี้ดาวน์นะครับ 89,000 บาทครับผม สามารถออกรถได้เลยครับ
ใช้เงินออกรถ 89,000 บาทค่ะ ก็มาพบเจอกับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูมฟอร์ด RMA สาขาพระราม 4 ของเราค่ะ ได้ที่บูธกิจกรรมค่ะ จัดในวันไหนนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเลย
วันที่ 27 ถึงวันที่ 2 พฤศจิกายนครับ
สามารถเข้ามาได้ตามวันได้เลยค่ะ อยากเข้าไปทดลองขับก็สามารถโทรนัดหมายเข้าไปที่โชว์รูมของเราได้เลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะให้น้องนัทแนะนำตัวกันอีกรอบนึง แล้วก็ย้ำโทรศัพท์กันอีกรอบนึงว่าติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
ครับผม ผมนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับจากฟอร์ดพระราม 4 นะครับ สามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0947431171 ครับผม ครับผม
และตอนนี้ค่ะ ทั้งอาจิแล้วก็น้องนัทค่ะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ